สวัสดีค่ะ จอยจาก Curtain Call นะคะ วันนี้ค่ะ จอยก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ จอยมาติดตั้งผ้าม่านค่ะ ให้กับลูกค้าเก่านะคะ เขาปลูกบ้านเพิ่มค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ขนาด 2 ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ นี่นะคะเข้ามาในบ้านกันเลยเราก็มาอยู่กันในส่วนของโถงชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราติดเป็นผ้าม่านทึบโปร่งทุกจุดเลย เป็นม่านจีบนะคะ แขวนแบบใต้รางแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาใช้งานเนี่ยจะได้ใช้งานง่าย เนื่องจากว่าผ้าม่านแต่ละจุดนะคะชุดจะค่อนข้างใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวจอยมาดูผ้าโปร่งให้ก่อน เป็นเกรดนะคะที่ร้านของเราเนี่ยใช้เป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผ้าโปร่งสำหรับขายให้กับลูกค้า หรือว่าเป็นผ้าโปร่งแบบแถมค่ะ เนื้อนะคะก็จะตีแบบนี้เลยเนี่ยเวลาที่ดึงนะคะ มันก็จะไม่ยุ่ยออกมา เป็นผ้าโปร่งที่แบบว่าคุณภาพมากใช้งานได้ยาวนานแล้วก็สามารถซักทำความสะอาดได้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจอยอยากให้ดู texture ตัวผ้าทึบเป็นผ้า Premium Dim Out ค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะจะสามารถกันแสงได้ประมาณ 80% ค่ะ เนื่องจากตัวผ้าเนี่ยเป็นสีค่อนข้างอ่อนนะคะ ดูเลยเขาแบบว่า texture เนี่ยเป็นลายที่แบบว่าทำให้บ้านเนี่ยยิ่งดูสูงขึ้นไปอีกนะ ตะขอรวบม่านแบบอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งตะขอตัวนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะ ไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ ด้ามจูงอะคริลิกใสนะคะ ที่ทางร้านเนี่ยแถมให้กับลูกค้าอยู่แล้ว จอยอยากให้มาดูลอนของม่านจีบบ้างค่ะว่าลอนของม่านจีบของ Curtain Call เนี่ยจะลึกขนาดไหนขนาดว่าอันนี้เป็นในส่วนที่เราปิดผ้าม่านนะคะ จะเห็นได้เลยว่าลอนเนี่ยค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ มีความสวยจีบเนี่ยมีความคมมาก เพราะว่าเราเนี่ยยังใช้การ สอยมือนะคะ เป็นงานที่เป็นมาตรฐานของร้านเราเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจอยจะพาเข้ามาดูในห้องนอนใหญ่ค่ะ มาเลย บรรยากาศในห้องนะคะ ค่อนข้างดูโปร่งสบายๆค่ะ ด้วยความที่เป็นผ้าสีอ่อนด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูแบบว่าโล่งมากขึ้นโปร่งมากขึ้นดูสบายมากขึ้นนะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวม่านพับอย่างแรกเลยนะคะ การที่ใช้ผ้าม่านกับช่องที่เป็นหัวเตียงแบบนี้มันจะช่วยประหยัดพื้นที่ save ผ้าม่านไม่ให้มาชนกับตัวหัวเตียงนะคะ เพื่อให้หัวเตียงแนบกับกำแพงได้มากขึ้น ที่สำคัญนะคะ การเย็บเนี่ยค่ะ เวลาเย็บแล้วเนี่ยจะต้องไม่ย่นนะคะ ไม่เกิดเป็นรอยย่นขึ้นมา เวลาที่เราเปิดปิดผ้าม่านเนี่ยจะสามารถเปิดปิดได้ง่าย ไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่ง เป็นแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นม่านจีบนะคะแขวนแบบใต้รางเหมือนกัน ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่นะคะ ขนาดกว้างนะคะประมาณ3เมตรสูง2เมตร60ค่ะ ซึ่งผ้าแบบนี้นะคะเราไม่ต้องต่อผ้าเลยค่ะ สามารถเย็บนะคะแบบไร้รอยต่อได้เลยแล้วมาถึงมุมที่เป็นโต๊ะแบบนี้บ้างค่ะ ตรงนี้นะคะเจ้าของบ้านเนี่ยอยากให้เป็นมุมพักผ่อนเบาๆอยู่ในห้องนอน ซึ่งผ้าม่านเนี่ยถ้าเราทำเป็นม่านจีบก็อาจจะรู้สึกเกะกะนะคะ เราก็เลยทำเป็นม่านพับ2ชุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเย็บแล้วต้องไม่ย่นนะคะ ตามสเปคของ Curtain Call เลยเดี๋ยวจอยจะพาไปดูห้องนอนเล็กนะคะ ซึ่งเนื้อผ้าแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ คือตัวนี้เป็นเนื้อผ้าลินินนะคะ ผสมกับเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ซึ่งตัวลินินเนี้ย ผสมมากถึง 30% เลย ให้ความรู้สึกเป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็มีความเป็นเหมือนผ้าดิบด้วย แล้วตรงนี้นะคะเราก็มีให้เลือกหลายสีเลย ซึ่งห้องนี้นะคะลูกค้าเนี่ยอยากจะให้แบบบรรยากาศรู้สึกถึงความเป็น homey เป็นมินิมอลนะคะ เราก็เลยเย็บเป็นม่านแป๊บแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอมีเตียงมีตู้มาตั้งในห้องนี้นะคะรับรองเลยว่าบรรยากาศเนี่ยฟินแน่นอน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้นะคะจอยก็เลือกใช้เป็นมู่ลี่ค่ะ ซึ่งเป็นมู่ลี่อลูมิเนียมนะคะ ในส่วนนี้ประโยชน์ของเขาเนี่ยหลักๆ คือเราต้องการให้ได้แสงนะคะ จากข้างนอกผ่านเข้ามาในห้องครัวบางส่วน การที่แสงนะคะผ่านเข้ามาในห้องครัวได้แบบนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ในห้องครัวได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะช่วยลดกลิ่นอับชื้นต่างๆ เป็นการใช้ประโยชน์นะคะ จากสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์มากขึ้นไปอีกค่ะ บวกกับความรู้สึกที่ให้บรรยากาศของความเป็น homey นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นมู่ลี่อลูมิเนียมเนี่ย แต่ถ้าเราเลือกใช้โทนสี เลือกใช้เทปผ้านะคะ ที่ดู match กันแล้วเราก็รับรองเลยค่ะ ความสวยเนี่ยไม่แพ้มู่ลี่ไม้เลยค่ะ กว่าจะมาเป็นแบบผ้าม่านแบบนี้นะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะในเรื่องของการคุมงบประมาณค่ะ เราได้มีการพูดคุยกับลูกค้านะคะ ทั้งในตัวของแบบผ้าแบบม่านนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด และยังได้งานที่ดีมีคุณภาพนะคะ ตามแบบของที่ร้านเราค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจค่ะอยากสอบถามรายละเอียด detail ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น detail ของบ้านหลังนี้ หรือว่าจะสอบถามถึงโครงการบ้านเดี่ยวอื่นๆเนี่ยก็สามารถ call หาเราได้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ